กดนิ่ง ทีนี้ถ้าขาก็ตึงมากนี่ถ้าเราไม่จับเนี่ยมันจะดีดออกมานะมันจะดีดออกมานี่เลยนะอันนี้ประคองไว้แล้วก็เลื่อนขยับนิดนึงแล้วกลับมาซ้อน นะประคองไว้แล้วเลื่อนออกไป กลับมาซ้อน นะเลื่อนไป นะกลับมาซ้อนนะ ซึ่งอันนี้ บางคน กำลังไม่พอนะ อาจจะใช้อะไร ศอกกับเข่านั้นก็ศอกก็คือ นะ ใช้ศอกมันจะเซฟกว่าเข่า เพราะบางกรณีบางคนมีปัญหากระดูก ไปกดวางไม่ถูกตำแหน่งนะโอกาสบาดเจ็บกระดูกได้ใช้ศอกนี่กดนิ่งแค่นี้ก็ไปชัดเจนแล้วจื้อแล้ว เนี่ย เนี่ย ชัดไหม ชัดไหม ยิ่งขยมยิ่งยิ่งชัดเลย นะ นี่ นะ พลิกอย่างนี้ บางคนชอบเคลียร์ขยี้นี้ยานะ นะ ให้วางแล้วกด ให้ตึงเดียวก็กดจี้นิ่งเลยนะ ร้องเป็นด้วย นะไล่คือแนว แนวสันหน้าแข้งสองนะดูแตะ วาง ขยับ นิ่ง ขยับ นิ่ง นะไล่มาจนกระทั่งชิด นะบางคนก็เนี่ย กดอย่างเนี้ยอย่างเงี้ย มันเจ็บนะ ควรจะใช้ศอกดีกว่านะอย่าใช้เข่า เพราะพวกเรานี่ความเคยชินด้วยนะเข่ากด ขาลงไปไหน ข้างล่างนี่นะ อย่างนี้ นะอย่างนี้จะชัดดีกว่า นะ ถ้าอันนี้มันต้องออกมาอีกฉีกออกมาเนี่ยมันมันบิดนะนะ อย่างนี้มันจะเบาดีกว่า ต่อไป แนวที่สองขาด้านหลังนะในภาพมันเป็นนี้นะ ใช่ป่ะ นี่ปรากฏว่าเนี่ยอันนี้มัน นะ มันลอยอันนี้มันบิด ฉะนั้นอาจารย์จะปรับท่าด้วยการเดินนี่จับข้อเท้าไว้วางนี่เลย ตั้งขาแล้วลงมา ส้นมือวาง กดไล่ไปเลยแนวสอง ไล่ขึ้นมานะตรงนี้กระดูกไม่นะไม่ต้องลงหนักเนี่ยพอดีพอดีแต่แล้วต่อยาวขึ้นมาที่แก้มก้นนี่เลย ที่กล้ามเนื้อก้นนี่เลยไล่ไปตามโค้งนี่เลย ในหนังสือไม่มี อาจารย์ต่อให้พวกเรา นะ มันสบาย นะตรงนี้ตึงมากนี่จะปวดเมื่อยขาแล้วไล่อย่างเงี้ยเนี่ยไล่ สบายไหม สบายไหม เอามันสะท้อนถึงไง นะไอ้ตรงนี้เกร็งมันส่งผลหน้าท้องด้วยกันนะไล่มาถึงนี่ด้วย นะดูนะ พอช่วงบนเนี่ยเสือเป็นงี้นะแต่ก็ปรับเพราะไม่งั้น คือปรากฏว่าเป็นขามันเด้งดีออกไปในนั้นเนี่ย นะ เสร็จแล้วนี่ประคองไว้นะประคองไว้ตั้งขาขึ้นมานะส้นมือมันจะวางตรงแนวเข้าไปเลยนะแต่ แนวสองกดนิ่ง นะ ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปนะ นะขยับตัวขึ้นมาเลยนะไล่มาตามก้นนะ ตามโค้งเขาเนี่ยกดนิ่งกดทีๆนะเนี่ยย่ำสบาย นะช้านั่นแหละ จากนั้น จับขาที่งอนี่ เหยียดออกนะเหยียดออกนี่ข้อเข่าบิดไหม บิดทำไงจับนี่ยกมาหน่อยนึงยกขึ้นนะวาง นะ เนี่ยเดี๋ยววางใหม่อย่างนี้ อย่าลากอย่างนี้นะข้อมันบิดนะบาด บาดเจ็บได้บางคนมีปัญหานะข้อจุกสะบ้าพลิกบิดเลยเนี่ยหลุดมาเลยเนี่ย นะฉะนั้นคือนะจับคอนี้ ยกนะโอเค ยก จากนั้นเราก็กดอะไร แนวเอ็นหวาย แนวขาด้านหลังเนี่ย กดไล่กันไป ไล่กันไปเรื่อย ไล่กันไป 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 นะพอขึ้นบนนี่เราขยับข้างๆมันหนาไหมเราตั้งขาขึ้นมานะ นะควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น นะไล่ยาวเหนือข้อเข่าต่อไปเลย นะ ขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆไล่มาจนกระทั่งสิ้นสุดตั้งแต่ที่แก้มก้น อย่างนี้ หลังจากนั้นกลับไปก็คือจุดสลักเพชร ต่อยาวเลย นะจุดสลักเพชรนี่ เราในภาพนี่มันต้องเอื้อมอ้อมมาทางนี้ นะมันอ้อมมาทางนี้ อ้อมในการกดนี่บางที ยิ่งตัวโตๆเนี่ย มือ คือที่เรากดแล้วมันยังไม่ค่อยถนัดเลยแต่ถ้าเราชำนาญเนี่ย อยู่ที่การดึงรั้ง โอเค นะจุดสลักเพชร นะปุ่มอยู่เชิงกรานด้านหน้าแต่เรากดกบนะ นะมาบรรจบกันนี่ นะ เรากดนะนะกดเข้ามา กดแล้วมาแล้วลงดิ่งตรงเลย เราไปขาไหม ไปบ้าง ไปยัง นะ ฉะนั้น ในท่านี้บางทีมันต้องฝืนตัวหมอ นะ วิธีการถ้าเราต้องการให้ชัดเจนนะอยู่ข้างไหนเราต้องเราไปทำงานเนี่ยให้อยู่ข้างนั้น เราวัด ตรงจุดข้างหน้าฝั่งนี้เลย แล้วกดตรงนี้เลย กดจี้นิ่งเลย นี่จะชัดเจนสามเพชร ชัดไหม นะ ฉะนั้นใน ในกรณีที่เราฝึกกันนี้นะอาจารย์ให้ปรับใช้วิธีนี้เลย นะ พอ จุดสุดท้ายแล้วอ้อมมากดจุดสลับให้แต่หน้านี้เลย ไม่ต้องมาอยู่ฝั่งนู้นกดมันฝืนตัวเรา ฝืนตัวเรากดแล้วมันบิดมันไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดนะฉะนั้นจะใช้ท่านี้ขึ้นมาเลยนะแบบนี้ จุดสลับเพชรจี้เลย เนี่ย ยิ่งขยมมันยิ่งชัดเนี่ย จี้นิ่ง เป็นไงชัดไหม โอเค จำได้ป่ะ ยาวเลย เอาใหม่ เรามีความสุข ไอ้นี่นะเราไม่ได้อาบน้ำนะเนี่ย ยังมีตราอยู่เลยตอนตรา นะ อ้าว นะเดินเข้ามานะ ตั้งเข่า ล็อก ไปทดสอบ กดนิ่ง ไล่ทั้งสามแนวนะ พอแนวสองเนี่ยเราก็ วางทาบเลย ทาบขอบ ด้านนอกก็คือแนวสอง นะ ถ้าเราต้องการกดแนวสามด้วยเราก็เอาเป็นแทง แนวสาม แทงไปนี้อันนี้แนวสาม นะ เสร็จแล้วผู้นวดขยับตัวมาอยู่ทางด้านข้าง จับ ปลายเท้า หนึ่งล็อกที่บั้นเอวกด นะหงายกับคว่ำสลับกันสามรอบนะ นะ หงายกับคว่ำสามรอบ แล้วเสร็จแล้ว เราก็มาปรับท่าหนึ่งด้วยการที่ท่านี้ให้เรามาฝึกผสมผสานกัน กดปลายเท้าลงแล้วก็โยกเท้าไป นะสลับกัน นะ สามรอบเช่นกันแล้วก็ไขว้ขาเลขสี่ ขยับออกมานะนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะก็กดแนวที่สองช่องหน้าแข้ง ส้นมือวาง ซ้อนกดนิ่ง ไล่ไป กดนิ่งนะ ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปจนกระทั่ง ก่อนถึงพักข้อเข่า ช่วงต้นต้นขานี่มือนี้ประคองข้อเท้าไว้ วางภาพเดียวเลยส้นมือวางนี่เลย ตั้งขาด้านนอกขึ้นค่อยๆโน้มตัวลงกด นะ กดไล่ขึ้นไป ไล่ยาวตำแหน่งสูงขึ้นเราขยับตัวตามไปเรื่อยนะ ไล่ไปจนกระทั่ง ถึงกล้ามเนื้อก้นนะกดทีที ในภาพหนังสือมันได้แค่นี้ นะแล้วก็ต่อยาวนี่นะนะ จากนั้น จับขา เกี่ยวไปถ้างอนี่เราก็ตั้งยกมาหน่อยปรับให้มันตรงมันไม่ให้บิด กดนวดแนวเอ็นหวายไล่ขึ้นไปเรื่อยนะ ไล่ไปจนกระทั่งถึงแก้มก้น นะ ต่อจากนั้นเราก็กดจุดสลักเพชรต่อยาวนี้เลยนะ นะนี่ เป็นไงง่ายไหม โอเคเอาไปประจำ หน้าที่